สวัสดีค่ะ เทปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการทำข้อสอบออนไลน์นะคะ ในห้องเรียนดีเลิร์นก่อนอื่นก็เข้าสู่เว็บของมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็เลือกห้องเรียนออนไลน์ นักศึกษาใช้ user ของนักศึกษานะคะ เพื่อเข้าสอบนะคะ ตัวอย่างของการทำแบบทดสอบนี้จะเป็นการทำข้อสอบวิชาการเงินธุรกิจนะคะ เข้าไปที่ Testing Center BF อาจารย์จะแนะนำวิธีการทำข้อสอบนะคะ ของการสอบครั้งที่ 1 ที่จะจัดสอบในวันที่ 18 พฤษภาคม เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา45 นาทีนะคะ นักศึกษาเข้าไปเลือกตัวอย่างของการทำข้อสอบออนไลน์ ซึ่งตรงนี้อาจารย์ตั้งค่าให้นักศึกษาไปทดสอบนะคะ หรือทดลองทำได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ โดยให้อ่านคำชี้แจงก่อนนะคะ ข้อสอบเนี่ยให้เวลาแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะคะ ข้อสอบมี 5 ข้อมี 6 คะแนน แสดงว่าบางข้ออาจจะมีมากกว่า 1 คะแนน หรือมีข้อย่อยอยู่นะคะคำชี้แจงนะคะ ข้อสอบเป็นแบบปรนัยนะคะ เป็นแบบเติมคำและเป็นแบบจับคู่ในส่วนที่เป็นปรนัยจะมีให้เลือกนะคะ 4 ตัวเลือก แล้วให้เราเลือกตัวเลือกที่คิดว่าดีที่สุดเพียงตัวเลือกเดียว ข้อสอบจะเป็นแบบเติมคำนะคะ ให้เติมเฉพาะคำตอบที่เป็นตัวเลขโดยที่ไม่ต้องใส่หน่วย ไม่ต้องใส่คอมมาขั้น ตอบด้วยทศนิยม 2 ตำแหน่ง และข้อสอบจะเป็นแบบจับคู่นะคะ โดยเลือกคำตอบที่ถูกต้องด้วยการคลิกตัวเลือกที่ถูกต้องนั้นนะคะ และเมื่อทำข้อสอบเสร็จแล้วนะคะ ให้นักศึกษาเลือก Finish Attempt และกดส่งข้อสอบนะคะ โดยกดส่งคำตอบแล้วสิ้นสุดการทำแบบทดสอบ นักศึกษาต้องไม่คัดลอกข้อสอบหรือเซฟส่วนหนึ่งส่วนใดนะคะ มิฉะนั้นแล้วจะถือว่าเจตนาทุจริตนะคะ ส่งข้อสอบนะคะ ภายในเวลาที่กำหนด และนะคะกดส่งข้อสอบด้วยนะคะ ถ้าไม่ส่งภายในเวลาที่กำหนดจะได้ศูนย์และไม่มีการทำข้อสอบใหม่ ไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้น การทุจริตสอบนะคะ โทษก็คือติด F และเป็นไปตามระเบียบของมหาวิทยาลัย ตรงนี้มีเวลาให้ทำ 5 นาทีนะคะ ก่อนหน้านี้อาจารย์ได้ทดลองทำข้อสอบไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทดลองให้ทำข้อสอบให้ดูอีกสักครั้งนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ นักศึกษากดเริ่มต้นทำข้อสอบนะคะ Start Attempt ข้อ 1 นะคะ บริษัทมีรายได้จากการขาย 100,000 บาท มีกำไรขั้นต้น 45,500 บาท กำไรสุทธิ 10,000 บาท จะมีอัตรากำไรขั้นต้นเท่าไหร่นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ เราก็จะนำตัวกำไรขั้นต้น 45,500 ไปหารด้วยรายได้จากการขายก็คือ 100,000 คำตอบนะคะก็คือ 0.455 ซึ่งเราดูในตัวเลือกแล้วจะเห็นว่าไม่มีตัวเลือกนี้นะคะ เราก็นำคำตอบนี้ไปทำเป็นร้อยละได้ด้วยการคูณ 100 ดังนั้นคำตอบก็จะได้เป็น 45.5% นะคะ เราก็ควรจะตอบตัวเลือก 45.5% ให้ทริคนิดนึงนะคะ 45.5% กับ 45.5 ค่าไม่เท่ากันนะคะ 45.5% ค่าของเขาก็คือ 45.5 หารด้วย 100 ดังนั้นข้อนี้จึงต้องเลือกตัวเลือกนี้จึงจะเป็นคำตอบที่ถูกและจะได้คะแนนนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วกด next page นะคะ เพื่อไปหน้าถัดไปนะคะ สังเกตนะคะว่าหน้าที่ทำเสร็จแล้วนะคะ หรือข้อ1เนี่ยจะขึ้นแถบสีเทาแล้วก็จะมีเวลาโชว์ว่าตอนนี้เหลือเวลาอยู่กี่นาที ทำต่อในข้อ2นะคะ ข้อ2นี้ถามเหมือนข้อแรกเลยนะคะคำถามนะคะถามว่าจะมีอัตรากำไร ร้อยละเท่าไหร่นะคะ ถ้าถามหาอัตราร้อยละเท่าไหร่ เราก็ใส่คำตอบที่เป็นร้อยละแล้วโดยไม่ต้องใส่หน่วยนะคะ ดังนั้นคำตอบที่เรากรอกลงไปแล้วจะได้คะแนนก็คือ 45.50 นะคะ ไม่ต้องใส่เปอร์เซ็นต์นะคะ ตรงนี้เขาถามหาหน่วยที่เป็นร้อยละคำตอบจึงต้องใส่ตามนี้นะคะ กดไปนะคะทำต่อที่ข้อ3นะคะ บริษัทมีข้อมูลดังนี้นะคะ ให้รายได้จากการขายให้กำไรขั้นต้นและให้กำไรสุทธิ ถามหา A นะคะ A มีค่าเท่าไหร่นะคะ สังเกตหน่วยนะคะของ A คำตอบต้องเป็นร้อยละ ดังนั้นคำตอบที่ต้องใส่ก็คือ 45.50 นะคะ โดยที่ไม่ต้องใส่เปอร์เซ็นต์นะคะ ถัดมานะคะเป็นข้อ 4 นะคะ บริษัทให้รายได้จากการขายให้กำไรขั้นต้นมา ถามว่ามีกำไรขั้นต้นเท่าไหร่นะคะ แสดงว่าต้องการคำตอบที่เป็นจำนวนเงินว่ามันคือกี่บาท วิธีการคำนวณนะคะ เราก็จะนำรายได้จากการขาย 100,000 นะคะ ไปคูณด้วย 45.5 ก็คือ 45.5 นะคะ แล้วก็หารด้วย 100คำตอบก็คือ 45,500 บาทนะคะ เวลาเรากรอกคำตอบนะคะ เราใส่ 45,500 ไม่ต้องใส่คอมมาและไม่ต้องใส่คำว่าบาทนะคะ จะใส่จุด00หรือไม่ใส่จุด00ก็ได้คะแนนเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าค่ามันเท่ากันนะคะ อันนี้สมมุติว่าถ้าอาจารย์ไม่ใส่นะคะคำตอบ ก็จะเท่ากับใส่จุด00เช่นเดียวกันนะคะ เหตุผลเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีทศนิยมนะคะ เราก็ไม่ใส่ก็ได้ หลังจากนั้นนะคะมาดูข้อ 5 นะคะ ให้จับคู่คำตอบนะคะ โจทย์ให้รายได้จากการขายมาให้กำไรขั้นต้นให้กำไรสุทธิมานะคะ ถามคำถามแรกค่ะว่าอัตรากำไรสุทธิคือเท่าไหร่นะคะ วิธีการคิดอัตรากำไรสุทธิเราก็จะนำกำไรสุทธินะคะคือ 10,000 ไปหารรายได้จากการขายก็คือ 100,000 ดังนั้นคำตอบคือ 0.1 หรือ 10% นะคะ ตอบได้ 2 อย่างคือ 0.1 หรือ 10% เราก็มาดูตัวเลือก ในตัวเลือกนี้มีนี่ค่ะเจอคำตอบแล้วนะคะ 10 ไม่ใช่นะคะ 0.1% ก็ไม่ใช่ ถ้าจะตอบได้ 2 อย่างคือ 0.1 หรือ 10% ดังนั้นตรงนี้เรามี 10% เราก็เลือก 10% นะคะ ตอนนี้ใกล้หมดเวลาแล้วนะคะเราก็ดูต่อเนาะ หากำไรขั้นต้นตัวเลขเดิมเลยค่ะ เราก็ควรจะตอบ 45.5% หรือ 0.45 นะคะ ในที่นี้ไม่มี 0.45 มีแต่ 45.5% จึงตอบตัวเลือกนี้นะคะ 0.45 กับ 45.5% มีค่าเท่ากันนะคะ และไม่เท่ากับ 45.5 นะคะ เราอย่าไปตอบ 45.5 นะ เราต้องเลือกตัวเลือกนี้จึงจะถูก หลังจากนั้นเราก็กดส่ง อันนี้ก็ส่งครบ 5 ข้อนะคะ สังเกตข้อคำถามถูกเซฟไว้แล้ว ถ้าอยากแก้ก็กด return หรือกดด้านขวานะคะ แต่เราไม่ทำแล้วนะคะ เราก็กดส่งคำตอบแล้วสิ้นสุดนะคะ เพราะว่าเวลาใกล้หมดนะคะ แล้วเมื่อส่งเสร็จแล้วอาจารย์ตั้งค่าว่านักศึกษาจะเห็นคะแนนที่นักศึกษาทำได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการทดลองทำครั้งที่ 3 ก็จะเห็นว่าตอนนี้นักศึกษาทำเสร็จแล้วก็จะได้คะแนนเต็ม 6 คะแนนนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ยังไงก็ฝากทบทวนแล้วก็ติดตามด้วยนะคะ เทปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ